ถามกันเข้ามาเยอะเช้าวันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไม่แตะประเด็นทักษิณยื่นขอพระราชทานอภัยโทษหรืออย่างไร ด้วยความเคารพนะ หลายคนอาจจะตื่นเต้นแต่ผมเฉยๆ
ค่ะ เพราะ
ผมอยากจะใช้คำว่าตามคาด
อืม
ทักษิณยื่นขออภัยโทษ มันอยู่ในความคาดหมายตั้งแต่แรก
เพียงแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ อืม
ถ้าไม่เกรงใจนะ ยื่นตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในเขตประเทศไทย
อาจารย์วิษณุบอกทำได้
ก็เข้าใจ
อืม
ครั้งแรกคิดว่า สไตล์ของคุณทักษิณคิดแบบคุณทักษิณตัวตนแท้ๆของคุณทักษิณตั้งแต่วันแรกที่เหยียบเขตประเทศไทยยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเลย
อืม
แต่นี่ก็ยังเกรงใจสังคมนะ ทอดระยะเวลาต้อง
สิบวันใช่ไหม เกือบเกือบเข้ามาตั้งแต่ยี่สิบสองอ่ะ อืม
น่าจะก่อนสิบวัน
ค่ะ
น่าจะก่อนสิบวัน
น่าจะก่อนสิบวัน
เพราะขณะนี้เรื่องพระราชทานอภัยโทษ จากทักษิณส่งถึงมือรัฐบาลแล้วไง
อืม
ไปอยู่ในมือของอาจารย์วิษณุแล้วไง
อาจารย์วิษณุบอกได้รับแล้วอืม
แสดงว่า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  ยื่นขออภัยโทษตั้งแต่ห้าถึงเจ็ดวันแรกเผื่อห้าวันแรกก็ยื่นแล้ว
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าก็โอเคนะคุณทักษิณไม่ยื่นขอตั้งแต่วันแรกก็โอเคก็ยังเกรงใจความรู้สึกของสังคมบ้างทอดระยะต้องห้าวันเจ็ดวันแล้วค่อยยื่นไม่ว่ากันไม่เป็นไร ทีนี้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 นักข่าวคงได้กลิ่น
น่าจะรู้อะไรบางอย่างถึงได้ไปถามไง
นักข่าวคงได้กลิ่นเมื่อวานปะกับอาจารย์วิษณุนักข่าวยิงคำถาม ยิงคำถามถามนำเลย
อืม ค่ะ
เรื่องคุณทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษถึงมืออาจารย์วิษณุแล้วหรือยัง
ถึงมืออาจารย์วิษณุยัง อืม
เริ่มจากคำถามนี้เลย
จึงเป็นที่มาของคำตอบที่จะต้องไปฟังพร้อมๆกันเชิญค่ะ
โทษโดยมากเขาจะอ้างคุณงามความดีสามประการ
ค่ะ
หนึ่งคุณงามความดีในอดีต
ค่ะ
ได้เคยทำอะไรมาบ้างนี่พูดถึงนักโทษทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
สอง ผิดท่อนผิดท่อน หลวงพ่อพิริยังเขาก็ให้เครดิตมีคะแนน
อย่างต่อไปนี้คือคำตอบของอาจารย์วิษณุเชิญครับ
ถึงแล้ว
อ๋อแล้วอ้าว
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
ก็คือว่าถ้าถึงแล้วขั้นตอนจากนี้จะต้องยังไงต่อไปคะอาจารย์
วิธี
ก็ดำเนินการตามกระบวนการต่อไป
อันนี้เป็นการเป็นการเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษโดยตัวคุณ
ต้องถือฤกษ์ถือยามไหม อาจารย์
โดยบุคคล
ทักษิณเองหรือว่าญาติคะ
ไม่ตอบแล้วเดี๋ยว
อาจารย์การอันนี้คือเป็นการขอโดยตรงที่ไม่เกี่ยวกับวันสำคัญใช่ไหมคะ
มันไล่ยี่สิบคำถามเลยผมว่า
ค่ะ
อ๋อใช่สิ
อ่า
การขอโดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ดูว่าต้องรับโทษมาแล้วเท่าไหร่อะไรเป็นพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น
อาจารย์ขาแล้วหลังจากนี้ต้องใช้ขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ขอทุกคดี
ก็ขั้นตอนตามระเบียบของเขานี่แหละ
ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ขั้นตอนทางรัฐบาลเนี่ยไม่นานแต่ขั้นตอนที่จะส่งพิจารณาเนี่ยก็สุดแต่
คือทัน ทันในตอนที่อาจารย์ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
พระมหากรุณา ไม่ทราบ
หมายถึงขั้นตอนในในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ตรงนี้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมต้องอยู่ไปนานเท่าไหร่
อืม
ปิดท้ายด้วยคำว่าผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่อีกนานแค่ไหน
เออ
ช่วงนี้แกรักษาการรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือแกรักษาการรมวกระทรวงยุติธรรม
ใช่ เพราะคุณรัฐมนตรีคนก่อนออกไป
คือตามกระบวนการเนี่ยเรื่องของพระราชอภัยโทษเนี่ยมันจะต้องผ่านมือกรมราชทัณฑ์ผ่านมือกระทรวงยุติธรรม
อืม เจ้ากระทรวง
แล้วก็ผ่านมือทำเนียบ
ค่ะ
ก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้า ถูกไหม
ใช่ค่ะ มันผ่านกระบวนการตรงนั้นมาถึงมืออาจารย์วิษณุ
ดังนั้นดังนั้นมันถึงมืออาจารย์วิษณุแล้ว
ค่ะ
ถึงมือในฐานะที่เป็นรักษาการรมวยุติธรรม
ค่ะ
โอเค ทีนี้ทีนี้ทีนี้ความอีกตอนหนึ่งนักข่าวก็พยายามจะซักไซ้
อืม
อาการของคุณทักษิณหนักไหมอาการคุณของคุณทักษิณเป็นอย่างไรอะไรประมาณนั้น
อืม
อาจารย์วิษณุแกก็บอกว่าแกไม่รู้หรอก แกไม่ได้เจออาจารย์คุณทักษิณ
ไม่ได้เจอคุณทักษิณเลยอืม
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ ไม่ได้ไปเจอค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้นักข่าวก็ถามนำต่อนักข่าวก็บอกว่าอาการที่พูดกันเหลือเกินว่าหนักๆเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งเหตุที่บวกเข้าไปในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่
อืม
หนึ่งในอีกหลายๆเหตุก็คืออาการหนักก็คือป่วยเยอะ
ป่วยหนัก ป่วยหนัก อืม
หลายโรค
ค่ะ
กำเริบอะไรประมาณนั้น
ไปฟังแม่อาจารย์วิษณุตอบไง
อาจารย์วิษณุแกก็ แกก็ตอบสั้นๆว่าอาการหนักมันก็เป็นอีกหนึ่งมูลเหตุที่เพิ่มเข้าไปในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแล้วหลังจากนั้นไม่ได้ถามแกก็ลากต่อไปเลย
อธิบายต่อ
ลากไปเรื่องไฮไลท์ของการทำเรื่องขออภัยโทษจะต้องแจกแจงคุณงามความดีของตัวเองตั้งแต่อดีตปัจจุบันและในอนาคตถ้าได้รับอภัยโทษพ้นโทษแล้วตัวเองจะไปสร้างความดีไปทำความดีอะไร
ต้องมีอะไรบ้าง ปัจจุบันอนาคต ค่ะ
น่าสนใจ
ฟังนะ
เชิญ
เชิญฟังกันดีๆ
โทษโดยมากเขาจะอ้างคุณงามความดีสามประการ
ค่ะ
หนึ่งคุณงามความดีในอดีต
ค่ะ
ได้เคยทำอะไรมาบ้างนี่พูดถึงนักโทษทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
สองคุณงามความดีในปัจจุบัน
ค่ะ
เช่นว่า ขณะนี้เป็นนักโทษได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นดีเยี่ยม
อืม
ได้สอนหนังสือในเรือนจำได้ทำงานตอนหลังมีเครดิตใครเรียนวิชาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังเขาก็ให้เครดิตมีคะแนน
ค่ะ อืม
อันนี้คือปัจจุบัน
ค่ะ
อนาคตคือถ้าหากข้าพระพุทธเจ้าได้พ้นโทษไปแล้วจะไปทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรที่จะให้เห็นเป็นอนาคตบางคนบอกจะบวชอะไร
อืม
สุดแท้แต่ไอ้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นคุณงามความดีที่ใส่ไป
น่าสนใจนะ กรณีคนที่จะขอพระราชทานอภัยโทษนั้นส่วนมากจะชี้แจงคุณงามความดีสามประการ
ค่ะ
สามห่วงเวลา
สามพ่วงค่ะ
คุณงามความดีในอดีตเคยทำอะไรไว้บ้าง ประการที่สองคุณงามความดีในปัจจุบันเช่นขณะนี้เป็นนักโทษแล้วได้เลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยมได้ทำหน้าที่
ปัจจุบัน สอนหนังสือ
จิต จิตอาสาสอนหนังสือในเรือนจำ
อืม
ผมยังนึกขำๆนะ คือตอนเนี้ย คุณงามความดีในอดีตแกคงแจกแจงได้หรอกคุณทักษิณ
ค่ะ
แต่คุณงามความดีในปัจจุบันแกจะแจกแจงว่าแกได้ทำอะไรบ้างผมยังนึกไม่ออกเลยนะ
ยังไม่ปรากฏไง
เพราะตอนนี้แกนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ใช่เข้ามาแล้วป่วย ใช่ค่ะ ยังไม่ปรากฏค่ะ
และอย่างที่สามจะต้อง แจกแจงคุณงามคุณงามความดีที่จะกระทำในอนาคตหากพ้นโทษด้วย
อันนั้นก็เขียนได้เขียนได้ อันนี้เขียนได้ อันนี้เขียนได้ อืม
อาจารย์วิษณุแกก็ยกตัวอย่างได้น่ารักมากเช่น
<laughs>
ถ้าพ้นคุกจะบวชนั่นแน่
เออ บางคนบอกว่าจะบวชเป็นต้น
แน่
ก็ต้องใส่เข้าไปให้ครบ อ่ะ
ผมอยากเห็นไส้ในของหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษจัง
น่าจะไม่ได้เห็นนะ
จะบรรยาย คุณงามความดีในอดีตอย่างไรปัจจุบันอย่างไรและในอนาคตหากพ้นโทษจะไปประกอบกรรมดีอะไรอย่างไรบ้างอยากอ่านนะ
ต้องไปกระซิบถามอาจารย์วิษณุ เพราะอาจารย์วิษณุน่าจะได้เห็น
จะไม่บอกหรอก
<laughs> เออ แต่อาจารย์ท่านคงไม่บอก อ่ะ